สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวแบตเตอรี่สว่านไฟฟ้าที่ใช้กับตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ โดยตู้เนี้ยผมใช้แบตสว่านไฟฟ้ามาน่าจะประกอบได้มาปีหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้เปิดฟังน่าจะได้สักประมาณสี่ชั่วโมง ประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วมันก็จะหมดครับ ตู้นี้นะ ผมใส่แบตสว่านไฟฟ้าไปสองก้อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมว่าเดี๋ยวนี้มันเหมือนมันหมดไวกว่าเดิมครับ ก็เลย ว่าจะมาแกะดูกัน ว่ามันดีหรือไม่ดีครับ ผมจะมาเช็คแต่ละเซลล์มันเลยแล้วกันว่า มันมันเป็นยังไง ตอนนี้มันแบตมันหมดแล้วนะ อืมผมเปิดฟังน่าจะได้ประมาณห้าชั่วโมง ก่อนหน้านี้มันอึดมากเลย ผมเปิดฟังทีเปิดเบาๆเบาเบามากเลยครับ ได้ประมาณแม่งยี่สิบชั่วโมงได้เลยนะครับ ถ้าผมเปิดเบาๆแบบฟังเบาๆอ่ะ เพราะว่าเคยเอาไปออกแคมป์อะไรเงี้ย เปิดฟังตั้งแต่เย็นน่ะ ตั้งแต่บ่ายๆอ่ะ ยันอีกวันหนึ่งเลยอ่ะ ก็ฟังเข้าไป นี่ครับ อันนี้จะเป็นแบตสว่านไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมใส่ไปสองก้อน คือตอนนี้ผมมองว่ามันเสื่อมแล้ว ไอ้แบตอย่างนี้ผมบอกให้อย่าไปใช้นะครับ ไอ้ก้อนแดงนี่กระจอกมาก แล้วก็ผมใส่ไปอีกชุดหนึ่งเห็นไหม ผมขนานกันอยู่ <laughs> มันมีแอบตรงนี้อีกชุดหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่า ตอนนี้มันหมดไว ผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะไอ้ก้อนแดงนั่นแหละ ไอ้แบตกระจอกก้อนแดงเนี่ย มัน มันห่วยแตกครับผมบอกให้ พอดีมันมันเสียไปแล้วรอบหนึ่ง ผมก็เอาไอ้ก้อนแดงมา มาใส่ เดี๋ยวเราลองวัดดู ว่าทำไมมันหมดไว ตอนนี้ไฟมันจะเหลืออยู่กี่โวลต์ เดี๋ยวเช็คก่อน โอ้โห แกะแปะกาวสองหน้าไว้แน่นมาก เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ผมแกะออกมาแล้ว อันนี้ผมใช้แบตสว่านไฟฟ้าที่มันไม่เหมือนกันด้วยนะ ข้อดีคือมันถูกครับ มันถูกแต่ว่ามันเสียง่ายเนี่ยคดูคดูดูก้อนเนี้ย <laughs> มันเสียผมก็เลยโมโมมันเห็นไหมมันก็เลยสีไม่เหมือนกัน <laughs> แม่ง ห่วยแตก แต่ข้อดีคือมันราคาถูกครับ ราคาถูก แต่ว่าผมมองว่ามันไม่ค่อย มัน มันเสียง่ายไปหน่อย เนี่ย ตอนนี้ก็มันก็หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเช็คแต่ละก้อนดูนะ ว่ามันเหลือก้อนละกี่โวลต์ อันนี้ผมเปิดจนมัน เปิดจนมันดับไปเลยอะ จนมัน เปิดไม่ติดอะ แบตมันหมดนะ ก็เลยเดี๋ยวเรามาเช็ค เช็คดูกันนะครับว่า มันจะเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวจอมองไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวหามุมกล้องก่อน หามุมกล้อง หามุมกล้องดีๆหน่อย จะได้มอง มองเห็นจอตัวหนังสือของ มิเตอร์ไปด้วย เพราะว่าปกติพวกไอเนี้ยถ้าก้อนไหนก้อนหนึ่งมันเสีย มันจะ มันจะตัด มันจะหมดไวครับเราก็เลยต้องมาเช็คทีละก้อนว่าก้อนไหนเสียเราจะได้เปลี่ยนทิ้งไป นี่เช็คจากก้อนแดงก่อนเลย นี่ ตั้งสเกลผิดเอาใหม่ เช็คก้อนแดงครับนี่ เหลือสามโวลต์เองไอ้ก้อนแดงนี่นะกระจอกมากผมบอกให้อย่าไปซื้อนะครับไอ้ก้อนแดงเนี่ยอุลตร้าไฟอ่ะมันของปลอมครับ เดี๋ยวก้อนแดงผมจะเปลี่ยนทิ้งละ ดูสีฟ้านี่นี่ถ้าปกติคือมันต้องอยู่ สามจุดเจ็ด นี่โอเค สีน้ำเงินตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ส่วนสีแดงพังแล้ว เดี๋ยวถอดแล้วเครื่องทิ้งเลย อืมนี่ครับสีน้ำเงินยังใช้ได้ลองดูลองดูสีน้ำเงินก้อนนี้ สีน้ำเงินก้อนนี้เหลือเท่าไหร่ นี่ สามจุดเจ็ด โวลต์เหมือนกัน แล้วก็สีม่วง สีม่วงนี่คือของผมมันเคยเสียแล้ว ผมก็เปลี่ยนใหม่นี่ สีม่วงยังอยู่ที่ ไอ้สี่โวลต์เลย สีม่วงเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยส่วนสีฟ้านี่น้อยละส่วนสีแดงนี่พังครับนี่แหละทำให้แบตผมมันหมดไวเพราะไอ้ก้อนสีแดงก้อนนี้ก้อนเดียวเลยเดี๋ยวต้องแกะทิ้งครับ เนี่ยเดี๋ยวแกะทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่ ส่วนมาดูชุดนี้กันบ้างสีม่วงชุดนี้ ดูว่ามันเหลือเท่าไหร่ ก้อนนี้ก่อนนี่ สามจุดสาม หมดแล้ว สามจุดสาม ก้อนที่สอง สามจุดสอง จริงๆมันต้อง สามจุดเจ็ด นะดูดิมันหมดกันไวจังเลย ต่อไปก้อนก้อนนี้ สามจุดสอง เหมือนกันครับนี่ แล้วก็อีกก้อนหนึ่ง สามจุดสอง ข้อดีของชุดนี้ผมคิดว่ามันมี balance ครับ เนี่ยเดาเอานะ คือถ้ามันมี balance น่ะมันจะกระจายเซลล์ให้แต่ละเซลล์อ่ะมันเท่ากันครับถ้า บี เอ็ม เอส ดีๆอ่ะมันจะมี balance balance แบตก็คือจะทำให้แบตแต่ละก้อนน่ะ มัน มันแรงดันเท่ากันด้วยเห็นไหมพอผมวัดอย่างเงี้ยมันเลยได้แต่ละก้อนน่ะ สามจุดสอง เท่ากันเลยเห็นไหม เอาอันนี้ สองจุดสี่ เฉยเลยเอาเอา นี่เห็นไหม แต่ละก้อนมันจะได้ สามจุดสอง เท่ากันหมดเลยเพราะว่า มันมี balance ครับเนี่ย สามจุดสาม มันต่างกันนิดหน่อย สามจุดสองห้า เนี่ย สามจุดสองห้า เนี่ยมีไอ้ก้อนนี้เยอะกว่าชาวบ้านเขานิดหนึ่ง สามจุดสาม ผมมองว่าตัวนี้มี balance ครับส่วนไอ้ชุดอย่างเงี้ยไม่มี balance ครับดูวงจรมันดิ วงจรมันไม่มีอะไรเลยครับ ก็ก็ลองคิดดูแล้วกันครับว่าถ้าจะเอาไปใช้งานแรกๆมันดีอยู่นะแรกๆมันอึดมากเลยแต่พอใช้ไปสักพักมันเริ่มอย่างเงี้ยแหละครับมันเริ่มเสียเริ่มอะไรแล้วดู ชุดเนี้ยผมยังต้องซ่อมมันเลยเปลี่ยนไปเนี่ยอืม ก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากจะใช้แบต สว่านไฟฟ้าแต่ว่าถ้าจะแนะนำให้ใช้ ก็จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันเสียง่ายไปหน่อย มันเป็นแบตสว่านไฟฟ้าของจีนอะก็เลย เป็นแบตราคาถูกอะเอาง่ายๆก้อนหนึ่งเนี่ยมันตกแค่ก้อนละร้อยยี่สิบบาทเองนะเนี่ยสี่เนี่ยชุดหนึ่งอย่างเงี้ยชุดเนี่ยร้อยยี่สิบบาทเอง เนี่ย มันก็เลยเสื่อมเสื่อมง่ายตามราคามันแล้วกันครับ ถ้าอยากจะคิดประกอบนานๆก็แนะนำว่าไปซื้อแบตแล้วก็มาประกอบเองก็ได้จะได้ราคา ถูกกว่าเล็กน้อย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละกับการ รีวิวแบตเตอรี่ สว่านไฟฟ้าที่ผมใช้มาประมาณหนึ่งปี โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ